สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการลวกผักกูดยังไงให้อร่อยนะครับ พอดีเมื่อวานได้ผักกูดมานะครับ จากสวนเกษตรผสมผสานของพี่โมกสุดหล่อนะครับ ที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้มาสี่กรัมนะครับกรัมละยี่สิบบาทเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้พี่เขาให้ฟรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นลาภปากนะครับวันนี้นะครับ ก็ ทำอะไรกินให้อร่อยก็ลวกนะครับอร่อยนะครับ หรือลองทำเมนู ผักกูดลวกราดน้ำกะทิก็ได้นะครับ แต่วันนี้ก็จะลวกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่มีน้ำกะทินะครับ ผักกูดสวยเขียวเลยนะครับ โฟกัสนิดนึงโอเคครับ ได้เมื่อวานมานะครับ สดๆใหม่ๆแช่น้ำไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับ เราก็เอาผักกูดมาเด็ดนะครับ เราใช้มือก็ได้นะครับ เด็ดเอาส่วนที่เหนียวออกนะครับก้านที่เหนียวออกนะครับก็ลูดดูนะครับ จะรู้ว่าตรงไหนมันมันเริ่มเหนียวแล้วก็ จะเด็ดแบบครึ่งก็ได้นะครับ หรือหรือยาวก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อ่า เราก็เด็ดไปเรื่อยนะครับ อ่าแล้วแต่ชอบเลย ครับจากนั้นเราต้มน้ำนะครับ ใส่น้ำให้พอท่วมผักกูดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่ง หนึ่งช้อนชานะครับ เกลือจะช่วยให้สีของผัก ยังมีความเขียวอยู่นะครับ ระหว่างนี้เราก็เตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ น้ำเปล่านะครับสำหรับเอาไว้น็อกนะครับเอาไว้น็อกน้ำจะใส่ น้ำแข็งลงไปให้เย็นก็ได้นะครับ ผักก็จะกรอบมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมนะครับรอให้น้ำเดือดสักสักครู่นะครับ อพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็เอาผักลงไปลวกเลยนะครับ ลวกไม่ต้องนานนะครับลวกให้พอสุกนะครับผม ไปนอกน้ำนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูเช้าของผมนะครับเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ ลวกผักกูดนะครับจิ้มน้ำพริกนะครับกินกับไข่ต้มนะครับแล้วก็ข้าวสวยอร่อยๆจากข้าวตาฉัตรนะครับ